بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้สุขภาพที่ดีกับเรา นะแล้วก็ให้เนียมัตต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราสามารถที่จะหายใจได้เดินได้นะไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้รวมทั้งมาสู่มัสยิดได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับก็ยังมีพี่น้องเราอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านนะผ่านไอ้ความ ต้องการของตัวเองออกไปนะครับเพื่อที่จะมาสู่คำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเวลานี้เป็นเวลาที่บ่าวทุกคนนะจะต้องรู้นะครับว่าเป็นเวลาที่เขาจะต้องลุกขึ้นเพื่อทำการสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเป็นผู้ชายก็มาที่มัสยิดนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ละหมาดอยู่ที่บ้านนะเป็นเวลาที่เขาจะต้องสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแต่จะมีสักกี่คนนะครับที่ มีความตระหนักมีความสำนึกในหน้าที่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ถ้าเราปล่อยปละละเลย มันก็จะเป็นความคุ้นเคยความเคยชินนะจนกระทั่งเป็นนิสัยที่ติดตัวคือนอนตื่นสาย นอนดึกแล้วก็ตื่นสายนี่เป็นเรื่องที่เป็นธรรมดาเลยนะนั้นเราจะต้องบังคับตัวเองนั้น ขอให้เราได้ดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอพระองค์ได้ให้เรานั้นยืนหยัดในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองพี่น้องครับ ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลมุลก์ซูเราะห์ที่67นะครับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรานะเกี่ยวกับ ความมหัศจรรย์ของการสร้างของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในสิ่งสรรพสิ่งต่างๆในดุนยานี้นะครับเพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับเรานะ โดยเฉพาะในอายะห์ที่5นะครับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้นะครับว่าวะลกัดซัยยันะสมาอัดดุนยาบิมาซอบีฮิวะญะอัลนาฮา รุจูมันลิชายาตีนนะอัลลอฮ์บอกว่าและโดยแน่นอนเนี่ยเราได้ประดับท้องฟ้าของโลกนี้เนี่ยด้วยดวงดาวเป็นแสงประทีปและเราได้ทำให้มันเป็นอาวุธไล่ชัยฏอน นะ อัลลอฮ์ได้ให้ดวงดาวมาเนี่ยประดับท้องฟ้าเนี่ยดาวที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในยามดึกดื่นหรือในยามเช้ามืดเนี่ย เวลาเราขับรถกลับไปเช้ามืดหลังจากละหมาดเราเห็นดูนะครับว่าการสร้างของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะสมบูรณ์ทุกสิ่งนะ ดุนยาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยเอามาเพื่อสำหรับรองรับนะ ความ ต้องการของมนุษย์นะเพื่อให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์แล้วพระองค์ก็บอกเรานะเราได้ให้ดวงดาวเนี่ยเป็นแสงประทีปนะเป็นแสงประทีปที่จะนำทางในยามค่ำคืนนักเดินเรือทะเลก็ใช้ดวงดาวเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่จะนำทางในการเดินเรือนะครับเพื่อบอกทิศทางต่างๆอัลลอฮ์บอกว่าอัตรนาลวะอาซาบัสซาอีดนะครับและเราได้เตรียมการลงโทษด้วยไฟร้อนแรงสำหรับพวกมันคือนอกจากว่าเป็นแสงประทีปแล้วเราให้มันเป็นอาวุธไล่ชัยฏอนแล้วเนี่ยดวงดาวเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาเอาขว้างให้มาลาอิกะฮ์ได้ขว้างชัยฏอนที่ไปแอบฟังการสั่งการของบรรดามาลาอิกะฮ์บนฟากฟ้าเนี่ยนะแล้วก็เอามาบอกกับบรรดามนุษย์ที่เป็นพวกโหรพวกหมอดูอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วมาลาอิกะฮ์ก็จะขว้างพวกนี้ได้กับดวงดาวนั่นเองนะอันนี้เราบอกเราได้เตรียมการลงโทษด้วยไฟร้อนแรงสำหรับพวกมันด้วยนะเราก็เตรียมลงโทษด้วยไฟสำหรับ ลงโทษในวันกิยามะห์เนี่ย กับพวกชัยฏอนแล้วก็ผู้ที่เป็นสมุนของมันผู้ที่รับใช้มันเพราะฉะนั้นนักซีเขากล่าวว่าที่เรียกดวงดาวเป็นแสงประทีปเนี่ยเพราะมันมีแสงสว่างในตัวเองเป็นดาวฤกษ์นะเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างมันถึงจะมีเวลากลางคืนเนี่ยมันก็มีกับคล้ายๆแสงตะเกียงนะและอีกอันหนึ่งที่ใช้คือใช้ขว้างชัยฏอนนะที่คอยแอบฟังข่าวนะ นั้นหน้าที่ของดวงดาวก็มี3อย่างคือประดับชั้นฟ้าเป็นอาวุธไล่ชัยฏอนแล้วก็เป็นเครื่องหมายชี้แนะทางแก่ผู้ที่เดินทาง นี่คือการสรรสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่างอื่นอีกหลายๆสิ่งหลายอย่างทั้งภูเขาทั้งทะเลทั้งผืนแผ่นดินทั้งแร่ธาตุต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างขึ้นมาเนี่ยทั้งนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์กับบ่าวของพระองค์ซึ่งเป็นมนุษย์อย่างเราเราแล้วก็มัคโลกต่างๆนั่นเองอันเนี้ยขอให้เราได้ขอบคุณได้ชุกรในนิยมะต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้นั่นเองนะอัลลอฮฺบอกนะครับว่าอัลลอฮฺบอกนะครับว่าวัลลซีนะกัฟรูบิร็อบบิฮิมอาซาบุญะฮันนัมวะบิซัลมาซีรและสำหรับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกเขาคนที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือคนที่เชื่อที่ศรัทธาแต่ศรัทธาแต่ปากเชื่อแต่ปาก อันนี้มีเยอะมุสลิมก็เยอะเชื่อแต่ปากนะศรัทธาแต่ปาก นะถึงเวลาก็ไม่ยอมลุกขึ้นทำการสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมละหมาดไม่ยอมจ่ายซะกาตไม่ยอมถือศีลอดนะทำอะไรตามเพอใจทำตามความต้องการของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกเขานั่นคือการลงโทษแห่งนรกยะฮันนัมมันเป็นทางกลับที่ชั่วช้ายิ่งนะ อัลลอฮ์บอกเอาไว้สำหรับทุกๆคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นยินหรือมนุษย์นะล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกนะ ที่ในวันอาคิเราะห์จะต้องไปถูกเผาผลาญในไฟนรกเพราะว่าพวกเขาปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือการกระทำเนี่ยบ่งบอกถึงการปฏิเสธคือไม่ยอมเชื่อไม่ยอมปฏิบัติคือเชื่อแต่ไม่ปฏิบัติตามนั่นเองนะผู้ที่ฝ่าฝืน อัลลอฮ์บอกนะครับว่าอิซาอุลกูฟีฮาซะมิอูละฮาชะฮีกะวะฮิยะตะฟูรนะครับเมื่อพวกเขาถูกโยนลงไปในนรกเนี่ยพวกเขาจะได้ยินเสียงของนรกเนี่ยมันครวญครางขณะที่มันกำลังเดือดพล่าน นะ ไฟนรกนี่มันจะมีเสียงครวญครางขณะที่มันเดือดพล่านเมื่อทุกคนเนี่ยคนที่ปฏิเสธคนที่เลวคนที่ดื้อกับอัลเลาะห์เนี่ยถูกโยนลงไปในนรกเนี่ย มันจะครวญครางมันจะมีเสียงน่ากลัว ครวญครางที่น่ากลัวมากนะครับอัลเลาะห์บอกตะการุตะมะยซุมินัลฆอยซ์กุลลามาอุลกียฟีฮาฟาวจุนซาละฮุมคอซนะตุฮาอะลัมยะติกุมนะซีรนะครับ อัลเลาะห์บอกมันแทบจะระเบิดออกไปเพราะความเครียดแค้นนะความเครียดแค้นนะที่ มนุษย์เนี่ย มันดื้อกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะยะโสหังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเชื่อบอกก็ไม่เชื่อห้ามก็ไม่ฟังนะเตือนแล้วก็ยังไม่ใส่ใจที่จะปรับปรุงแก้ไขอีกนะ อัลเลาะห์บอกนรกเนี่ยมันแทบจะระเบิดออกไปเพราะความเครียดแค้นทุกครั้งที่พวกหนึ่งนี่ถูกโยนลงไปในมันเนี่ยผู้ที่เฝ้ามาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าประตูนรกจะถามพวกเขาว่าไม่ได้มีผู้ตักเตือนมายังพวกเจ้าหรอกหรือ นะทุกครั้งที่ถูกโยนลงไปเนี่ยโยนลงไปในนรกเนี่ย มันนรกมันก็จะมีเสียงครุกรุ่นครวญครางนะน่ากลัวแล้วก็มาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าประตูนรกก็จะถามว่าไม่มีใครมาไม่มีคนที่มาตักเตือนมายังพวกเจ้าหรอกหรือไม่มีรอซูลมาเลยหรืออย่างไร ถึงไม่เชื่อถึงไม่ฟังถึงปฏิเสธถึงดื้อรั้นอยู่แบบนี้นะไม่เชื่อตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอก นะ เขาตอบว่ายังไงอัลเลาะห์บอกกอลูบาลากอรญาอานานะซีรุฟะกัซซับนามากุนนามานัซรัลลอฮุมินชัยอินอันตุมอิลลาฟีฎอลาลินกะบีร นะครับอัลเลาะห์พวกเขากล่าวว่าได้มีผู้ตักเตือนน่ะมีมาอย่างเราแล้วนะแต่ พวกเราได้ปฏิเสธ มีรอซูลมาเตือน มี ผู้รู้อัลกุรอานซุนนะห์มาบอกแต่เราปฏิเสธเองเราไม่เชื่อเขาเราต่อต้านเขา เหมือนอย่างทุกวันนี้ในโซเชียลมีน้องดูมันจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ต่อต้านอิสลามต่อต้านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา โดยที่ตัวเองไม่มีความรู้หรือรู้ไม่จริง เราจะสังเกต เราไม่อยากไปแตะต้องนะตรงนี้แต่กลุ่มคนกลุ่มนี้แหละนะเป็นพวกที่ออกมาต่อต้านออกมาวิพากษ์วิจารณ์อิสลามต่างๆนานาในทางที่ลบทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้อะไรพูดออกมานี่เป็นเรื่องเท็จทั้งนั้นเลย แต่ก็มีคนตอบโต้ไปเหมือนกันชี้แจงไป อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องช่วยกันขอดุอานะครับ คนพวกนี้จะได้หูสว่างตาสว่างเพราะไม่รู้อัลลอฮ์บอกมีผู้ตักเตือนมายังพวกเราแต่เราได้ปฏิเสธและเราก็กล่าวอีกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงประทานสิ่งใดลงมาพวกท่านต่างหากที่อยู่ในการหลงผิดอย่างมากมาย นะ พวกท่านน่ะพวกที่ปฏิเสธอยู่ในการหลงผิดอย่างมากมาย นะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าวะกอลูเรากุนนานัสมะเอานะกิลุมากุนนาฟีอัศฮาบิสซาอีร นะครับพวกเขาก็กล่าวว่าหากพวกเราฟังแล้วก็ใช้สติปัญญาใคร่ครวญพวกเราก็จะไม่ได้มาอยู่เป็นชาวนรกอย่างนี้หรอกนะ อันนี้คือคนที่ถูกลงโทษแล้วเนี่ยนะสารภาพยอมจำนนนะเขาบอกว่าถ้าเขาฟังสักนิดหนึ่งฟังอัลกุรอานแล้วก็ใช้สติปัญญาใคร่ครวญนะฟังคำพูดท่านรอซูลแล้วก็ใช้สติปัญญาใคร่ครวญสักนิดหนึ่งนะเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะได้ไม่ต้องมาอยู่เป็นชาวนรกอย่างนี้หรอก แต่มันสายไปซะแล้ววันนั้นนะครับ ไปตัดพ้อต่อว่าไปสำนึกผิดในวันนั้นในวันที่ถูกลงโทษเนี่ยมันสายไปนะมุสลิมเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่เราเชื่อเราศรัทธาเราเกิดมาท่ามกลางอิสลามแล้วนะเราศรัทธาต่อพระเจ้าแล้วแต่บางคนนั้นไม่ปฏิบัติ ศรัทธาอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติ อ่อนด้อยทางด้านการปฏิบัตินะเอาชนะชัยฏอนไม่ได้เอาชนะนัฟสูของตัวเองไม่ได้นะครับ ไม่ละหมาดหรือละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างไม่ครบนะครับ ซะกาตก็ไม่จ่ายนะ หรือ แสวงหาริสกีในทางที่ไม่ชอบ ให้ได้เป็นเงินมาเอาหมดไม่รู้ว่าจะฮาลาลหรือจะฮารอม คดโกงเขาอะไรเขาเอารัดเอาเปรียบเขาเนี่ยต่างๆเหล่านี้ยังมีอีกเยอะก็ยังมีนะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เขาจะต้องบอกกันเตือนกันนะนั้นตราบใดที่เราหันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เราก็จะตกเป็นทาสของชัยฏอนอัลลอฮฺก็จะให้ชัยฏอนเป็นเพื่อนเราแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่ผิดโดยเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกแล้วนั่นเองนะอายะนี้ก็เช่นเดียวกันอัลลอฮฺบอกพวกเขากล่าวคือคนชาวนรกกล่าวว่าหากพวกเราฟังแล้วก็ใช้สติปัญญาใคร่ครวญนิดนึงเราก็จะได้ไม่ต้องมาอยู่เป็นชาวนรกอย่างนี้หรอก นะครับอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับว่าเขาตอบว่ายังไงอีกฟะตรฟูบิซัมบิฮิมฟะซอกะลิอัศฮาบิสซาอีรนะครับพวกเขาเนี่ยยอมสารภาพในความผิดของพวกเขา เขายอมสารภาพเขายอมรับว่าเขาผิดนะแต่มันห่างไกลไปเสียแล้วสำหรับชาวนรกนะครับ นะห่างไกลไปเสียมันไม่เกิดผลอะไรเลยนะในอายะนี้ท่านอิบนุกะซีรนะครับได้ขยายความไว้ว่าพวกเขาเนี่ยพวกชาวนรกเสียใจในการกระทำความผิดของพวกเขานะแต่ความเสียใจนั้นมันจะไม่บังเกิดผลอะไรเลยนะครับ อันนี้แหละเป็นการสิ่งเป็นสิ่งที่เขาจะสารภาพใน วันที่เขาถูกลงโทษ นะพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องขอดุอานะขออย่าให้เรานั้นเป็นสภาพคนเหล่านี้เลย นะครับเราเชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเชื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ปฏิบัติตามแล้วเราก็ยืนหยัดด้วยเชื่อแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัตินะครับให้เป็นความคุ้นเคยความเคยชินนะครับจึงจะเรียกได้ว่าเรานั้นเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกไว้อีกอายะสุดท้ายนะครับบอกว่าอินนัลลซีนะยัคชาวนะร็อบบะฮุมบิลฆอยบิละฮุมมัฆฟิเราะตุวะอัจรุนกะรีมเอาอัจรุนกะบีรนะครับอัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่อพระเจ้าของพวกเขาโดยทางลับ นะยำเกรงในทางลับคือเขานั้นไม่เห็นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่เขาก็ระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนโดยหวังความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่เรานั้นไม่ได้เห็นพระองค์แต่เราเชื่อว่าพระองค์นั้นเห็นเราอันนี้เป็นอะกีดะห์เป็นหลักความเชื่อนะครับเป็นเตาฮีดอันหนึ่งเหมือนกันนะ คืออัลอิฮซานนะ เราทำอิบาดะห์ทำความดีประหนึ่งว่า แม้ประหนึ่งว่าเรานั้นเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮฺนะทรงเห็นเรานะ เราไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ทรงเห็นเราวันเราทำด้วยความสุจริตทำด้วยความสำนึกทำด้วยความจงรักภักดีด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จริงๆนั้นอัลลอฮฺก็บอกแท้จริงบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่อพระเจ้าของพวกเขาโดยทางลับสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการอภัยโทษและรางวัลอันใหญ่หลวงนี่ คือผลตอบแทนที่ผู้ที่ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทางลับจะได้รับนะครับคือการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รางวัลอันใหญ่หลวงนั่นเองพี่น้องครับชีวิตเรานั้นมันไม่ได้ยาวไกลเลยนะครับ40 50 60 70นะวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เรากลับไปในสภาพที่บ่าวที่จงรักภักดีบ่าวที่กตัญญูรู้คุณเป็นบ่าวที่ ตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์นะครับตลอดทั้งชีวิตนะครับไม่ว่าเวลาเราจะเหลือสั้นหรือเหลือยาวแค่ไหนนะครับเราก็ตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าเราจะยืนหยัดในการปฏิบัติไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอาจจะมีอุปสรรคบ้างเราก็จะต้องก้าวข้ามผ่านตัวนั้นไปให้ได้แล้วก็ขอดุอาด้วยพี่น้องขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้โปรดอภัยโทษให้กับเราแล้วขอพระองค์ได้โปรดตอบรับการงานทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้กระทำไว้นั่นเองทั้งนี้นั้นเพื่อเรานั้นจะได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเมื่อเราไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จะได้รับการตอบแทนจากพระองค์ตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ในอัลกุรอานนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องมาตัวนี้ครับอะกูลูกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์